มันหอบแล้วนะครับ มาดูครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆหน่อย อันนี้จะเป็นกล่อง remap นะครับ
ก็บทรงไม่ได้ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดี มีพลังของดีสูบแล้วชื่นใจดูดพลังเข้าไป
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รับชม YouTube Channel ช่อง TK 100% นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเวฟ 110i นะครับ กล่องเดิมนะครับเดินหอบได้ไงนะครับ ก็คือ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ได้เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ1ตัวนะครับเป็น6รู J นะครับของคลิก125นะครับน้ำมันมันจะหนากว่าของเวฟ125ทั่วไปนะครับ
Okay.
แล้วนะครับผม นะครับได้ทำการปรับสกรูอากาศตรงนี้นะครับตากล้องตามมา นี่ถ่ายซูมให้ดูหน่อย ผมได้ปรับสกรูอากาศตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวพลาสติกนี้นะครับ
ทำการขันไว้ทางด้านซ้ายให้สุดนะครับ
ครับแล้วก็มาตั้งเร่งนะครับตากล้องตามมาครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ข้างล่างนี้นะครับจะเป็นประแจเบอร์7นะครับแล้วก็หกเหลี่ยมเป็นตัวตั้งคันเร่งนะครับผมหมุนเข้าไปประมาณ1รอบครึ่งนะครับ แล้วก็น้ำมันที่ผมใช้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นน้ำมัน E85 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู น้ำมันก่อนนะครับเพราะว่าผมใช้สายน้ำมันใสนะครับตากล้องถ่ายดูตรงน้ำมันนะ จะเห็นนะครับว่าสีมันจะออกม่วงๆนะครับผม นี่น้ำมัน E85 ครับไม่เชื่อแต่ดูในถังอีก มันจะเห็นนะครับสีม่วงๆ โอเคเป็นอันเห็น ก็นะครับผมก็ยังงงอยู่นะครับว่ามันเดินหอบได้ไงนะครับ ก็คือแค่เปลี่ยนหัวฉีดตัวเดียวนะครับ รถเดินหอบเฉยเลยนะครับแต่มันจะเดินหอบตอนเครื่องยนต์ร้อนนะครับ ก็คือตอน เครื่องเย็นนะมันก็จะเร่ง ปกตินะครับคือจะไม่หอบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหอบอย่างที่ผมว่าจริงหรือเปล่านะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันเดินหอบจริงหรือเปล่านะครับ มาดูนะครับว่ามันหอบแล้วนะครับ มาดูครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆหน่อย แต่นะครับอาจจะไม่เดินหอบเหมือนรถ remap กล่องนะครับ ก็คือมันจะหอบไม่รัวเหมือนรถ remap กล่องนะครับ มันจะ หอบแบบเป็นจังหวะนะครับเร่งผ่อนเร่งผ่อนประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครรู้นะครับ ว่ามันหอบได้ไงนะครับ ก็ถ้าใครรู้ว่ามันหอบได้ไงนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริง ๆนะครับ ก็ผ่านกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ เอา